จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไร ไปดูกันครับ สายพันธุ์วันนี้นะคะจะไปในเขตของภาคอีสานนะครับ คืออำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับผม นี่กับทั้งหมดอยู่ สาม สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ สายพันธุ์แรกนะครับก็จะเป็นไก่ดำขนสีขาว หรือเราเรียกว่าไก่ดำเคยูภูพานนะครับ สายพันธุ์ที่สองนะครับเป็นขนขาวเหมือนกันนะครับ แต่เป็นขนขาวแต่ให้ไข่ฟองสีขาว นั่นก็คือไก่ไข่เล็กฮอนนะฮะ และสายพันธุ์สุดท้ายก็คือไก่โปแลนด์นะครับ เป็นไก่ที่มีหัวเป็นจุกนะครับ และมีความน่ารักที่สำคัญไข่ดกด้วยนะครับ นี่พร้อมเดินทางแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นรุ่นอายุประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ เราก็รองพื้นด้วยฟางแบบนี้เลย นี่น้องไก่ก็พร้อมเดินทางนะครับ เราสามารถเลี้ยงรุ่นเดียวกันได้นะครับผม เมื่อเวลาใกล้พร้อมผสมก็สามารถแยกได้ นี่โปแลนด์นะครับผม นี่นี่ไก่ดำนะครับ ดูนะครับ มีความดำกับขนขาวตัดกัน น่ารักมากเลยนะครับผม นี่พร้อมเดินทางไปแล้วนะครับ กับทั้งหมด สาม สายพันธุ์ด้วยกัน กับคือไก่ไข่เล็กฮอน ขนสีขาว เปลือกไข่สีขาว ให้ไข่ไวและดกนะครับ ที่สำคัญปรับตัวเก่งด้วยนะครับ เลี้ยงง่ายนะฮะ ให้ไข่ไวนะครับผม ให้ไข่ปีละประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ฟองด้วยนะครับ กับอีกสายพันธุ์หนึ่งไก่ขนขาวแต่เนื้อดำนะครับ หรือเรียกว่าไก่ดำเคยูพาน สุดยอดของไก่เลี้ยงง่ายโตไว แล้วไข่ดกเหมือนกันนะครับ แล้วเนื้อก็มีสาร มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงนะครับ ลดการเกิดโรคหัวใจและมะเร็งนะครับผม และสายพันธุ์สุดท้ายเป็นไก่สวยงาม หรือเราเรียกว่าไก่โปแลนด์ มีลักษณะเด่นอย่างที่มีหัวเป็นจุกนะครับ มีขนหลากหลายสีนะครับผม นี่เขาเรียกว่าไก่โปแลนด์ มีขนแลบและขนกลับนะครับ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ